สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World of Warships blitz กันอีกครั้งหนึ่งอ่าวันนี้จะเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างเนาะ อ่าอย่างแรกเลยดูเห็นเราภาพมันชัดขึ้นนะครับ ดูมันดูมันดูมัน smooth ขึ้นเนาะในในในคลิปน่าจะ smooth น่าจะน่าจะ smooth นะครับ ก็วันนี้คือคลิปนี้เนาะไม่ใช่วันนี้หรอกคลิปนี้ดีกว่า คลิปนี้ผมเปลี่ยนในส่วนของการอัดใหม่นะครับอ่าคือผมเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ในการอัดใหม่นะครับ ก็คือผมเปลี่ยนในส่วนของมือถือใหม่อ่าในตั้งแต่ตั้งแต่คลิปนี้นะครับ ตั้งแต่คลิปนี้เลย ก็คือตอนนี้คือเครื่องเครื่องเก่าผมก็คือ Samsung Galaxy Note แปดอะตอนนี้คือผมเลิกใช้แล้วนะครับ เพราะว่าผมเครื่องนั้นมีปัญหาหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กับอ่าเครื่องใหม่นะครับ ก็คือมาอยู่กับในส่วนของเป็น Xiaomi ครับอ่า Xiaomi เนาะ Xiaomi mi สิบเอ็ด นะครับอ่าเครื่องเพิ่งถอยมาได้ไม่ถึงไม่กี่อาทิตย์นะครับ ก็ โดยรวมแล้ว ถือว่าโอเคนะครับ ภาพภาพก็คมชัดสวยดี แล้วก็ไฟล์อาจจะชัดขึ้นนะครับ ในวิดีโอน่าจะดูได้ชัดขึ้นด้วยแหละนะครับ อ่าไม่พูดท่าไม่เสียเวลาเนาะค่าสปอนเซอร์โปรโมทแบรนด์ก็ก็ไม่ได้เนาะโอเค เรามาดูในส่วนของ เกมกันดีกว่านะครับ ก็วันนี้ก็ยังมาอยู่กับ World of Warship blitz เนาะวันวันนี้ก็มาอยู่กับเรือประจัญบาน tier แปด เยอรมันนะครับ Tirpitz เห็นหลายคนบอกเออพี่รีวิว Tirpitz ให้หน่อยรีวิว Tirpitz หน่อย ผมเคยรีวิว Bismarck ไปแล้วเนาะแต่ว่าหลายคนก็ยังบอกว่าเฮ้ยผมอยากรีวิว Tirpitz ด้วยฮะไหนๆก็เป็นเรือพี่น้องกันแล้วช่วยรีวิวให้หน่อยได้นะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวกันนะครับ ในส่วนของ Tirpitz อ่ามาดูข้อมูล Tirpitz กันก่อนนะครับ Tirpitz Tirpitz หรือ Tirpitz หรือผมผมชอบติดเรียก Tirpitz แต่จริงๆแล้วมันต้องเรียกว่า Tirpitz เนาะโอเค ก็เลือดนะครับห้าหมื่นห้าหมื่นหนึ่งสี่ร้อยนะครับเกราะกันซิเลสิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ การน้ำกันไฟอยู่ที่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะ เออเกราะกัน damage เนี่ยจะลด damage ได้ สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เกราะกันตอร์ปิโดจะลดตอร์ปิโดลง damage ลงไปได้ สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอ่าถ้าดูเทียบกับ Bismarck จะเห็นได้ว่า Bismarck เลือดเยอะกว่า Tirpitz นิดนึงนะครับอ่าเลือดเยอะกว่านิดนึงเนาะ ต่อมานะครับ ความคล่องตัว ความคล่องตัวนะครับ เอ่อ ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามแปด นอตนะครับ จาก ศูนย์ ถึง ยี่สิบแปดเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดหกเก้า วินาที นะครับ อ่า การหักเลี้ยวเนี่ย ห้าจุดสอง องศาต่อวินาทีนะครับ ใช้เวลาหักเลี้ยว สิบห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าจุดหกศูนย์ วินาที ซึ่งถ้าเทียบแล้ว Bismarck ออกตัวเร็วกว่านะครับ และเลี้ยวเร็วกว่านิดนึงด้วยอ้อผมลืมบอกนะครับ เอ่อ คลิป หน้าหน้าเกมตอนตอนรีวิวเรือตรงนี้นะครับ จะอาจจะไม่มีเสียงในเกมนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวระบบของเกมอ่ะ ไม่ใช่ระบบของเกมระบบของตัวอัดของตัว Xiaomi ครับ Xiaomi mi สิบเอ็ด อ่ะ มันต้องเลือกช่องทางในการอัดเนาะ ซึ่งถ้าผมเลือกอัด ตรงเนี้ยถ้าผมเปิดไมค์พูดอะเสียงในเกมจะไม่มีนะครับ แต่ gameplay ตอนเล่นผมจะใช้เสียงในเกมนะครับเพราะฉะนั้นเสียงไมค์พูดตอนผมเล่นจะไม่มีนะครับก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนก็คือ ในหน้าเกมอ่ะมันจะไม่มีเสียงนะครับก็ขออภัยด้วยแต่เสียงพูดยังมีนะยังมีตามปกติ โอเคต่อมานะครับ ปืนปืนขนาดสามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ มีทั้งหมดสี่ป้อมป้อมละสองกระบอกเวลา reload สิบเก้าวินาทีนะครับระยะ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสาม นะครับส่วนพวกค่า damage เอช ดี เอ พี ไปดูได้ในเกมนะครับลำนี้จริงๆมีขายในหน้า shop นะไปดูได้ ข้อมูลตรงอื่นๆเพิ่มเติมเนาะผมจะพูดเร็วๆแล้วกัน ปืนรองหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับมีทั้งหมดหกป้อมนะครับป้อมละสองกระบอกบอกนะครับ ปืนรอง auto หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรมีทั้งหมดแปดป้อมป้อมละสองกระบอกตรงนี้ไปดูได้นะครับในตัวในในในเกมเนาะแต่เดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของที่ต่างกับ Bismarck ละกัน ที่ต่างกับ Bismarck เนี่ยค่าตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มี ค่ามันเท่ากันเลยนะครับก็อย่างว่าเนาะเรือพี่น้องกันนะครับพี่กับน้องไม่ค่อยต่างกันหรอกนะครับอ่าที่ต่างคือตรงนี้นะครับคือ Tirpitz จะมีตอร์ปิโดนั่นเองตอร์ปิโดขนาดห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตรนะครับมีข้างละแท่นนะครับข้างละแท่นแท่นละสี่ลูกอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่อยู่ข้างๆตัวแท่นปล่อยเครื่องบินนะครับอยู่ข้างป้อมปืนเล็กๆเนี่ยเห็นน่าจะเห็นเนาะ โอเคนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับก็ตอร์ปิโดระยะเออเวลาโหลดสี่สิบแปดวินะครับ damage ลูกละ สามพัน ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิโลความเร็วห้าสิบเก้า นอตนะครับ เอ เอ นะครับ เอ เอ ขนาดใหญ่สองร้อยสี่สิบห้าระยะ สามจุดสาม ขนาดเล็กเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าระยะเนี่ย หนึ่งจุดแปด เองนะครับซึ่งถ้าเทียบกับ Bismarck แล้วปรากฏว่าระยะใกล้ เอ เอ ของ Tirpitz จะเบากว่านั่นเองเพราะฉะนั้น Tirpitz จะแย่กว่า Bismarck เรื่อง เอ เอ นี่แหละนะครับ ค่าพรางค่าพราง Tirpitz อยู่ที่ สิบห้าจุดห้าสอง แต่ Bismarck จะอยู่ที่ สิบห้า สิบเอ็ดจุดสามสี่ เอ้ยไม่ใช่ สิบห้า พูดผิด สิบเอ็ดจุดห้าสอง นะครับ Bismarck จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามสี่ ซึ่งก็ปรากฏว่า Tirpitz ค่าพรางก็ดันสูงกว่าอีกอ่า สรุปแล้วนะสรุปแล้วนะครับ Tirpitz ถือว่า ค่าหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop กว่าตัว Bismarck เยอะนะครับแต่สิ่งที่ Tirpitz ได้มาเพิ่มมากที่ดีกว่า Bismarck คือแค่เรื่องต่ออย่างเดียวเลยนะครับเท่าที่ผมนึกออกนะ และยิ่งเทียบกับโอดินเนี่ยโอ้โห Tirpitz ไปคนละเรื่องเลยคือ Tirpitz เสียเปรียบเลยนะครับคือโอดินค่าดีกว่าหลายอย่างถ้าไม่นับเรื่องปืนนะครับถ้าไม่นับเรื่องปืนเลยนะ อ่าโอเคทีนี้มาดูส่วนเสริมกันบ้างส่วนเสริม Bismarck ไม่ Bismarck Tirpitz นะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับช่องแรกผมเอา หมุนป้อมนะครับอ่าไม่ใช่หมุนป้อมขอไปเป็นในส่วนของตัว เพิ่มแม่นยำปืนหลักนะครับหรือจะเอาหมุนป้อมก็ได้น้องก็ไม่ผิดนะครับ ช่องที่สองผมเลือกอันนี้นะครับแต่จะสามารถเลือกอันที่สองหรืออันที่หนึ่งก็ได้นะครับสองอันนี้นะก็เลือกได้เหมือนกัน อันที่สามผมเลือกการต่อนะครับ แต่จะสามารถเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ เรื่องเลี้ยวก็ได้เหมือนกัน โอเค ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของ Edit Bonus ก่อน Edit Bonus ลำนี้ผมเลือกอันแรกนะครับ คือเรือเยอรมันแนะนำว่าเลือกที่เกี่ยวกับเรื่องการลด damage ปืนด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage จากทุกอย่างลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกาะการซีเดนหนาขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดครับสำหรับเรือเยอรมันนะ ต่อมาดูเรื่อง skill เรือก่อน skill เรือก็มีแค่โซน่าขั้นหนึ่งขั้นสอง สองอัน แล้วก็เพิ่มความแม่นยำเพิ่มความแม่นยำปืนหลักขั้นหนึ่ง สามอัน ซึ่งมันก็เหมือน Tirpitz เหมือน Bismarck นั่นแหละ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แทบไม่ต่างเลย อ่า ทีนี้มาดูผู้การเดี๋ยวผมย้ายผู้การแป๊บ <laughs> โอเค ผู้การผมก็เป็นผู้การรีไซเคิลนะครับ มีคนเดียวง่ายดี อัพตามดีนะครับ ของของอ่าสายอ่าเยอรมันนะครับ ก็จะมีแถวเก้าอาจจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าอยากถ้าไม่อยากเล่นปืนรองนะครับ เป็นอันนี้ก็ได้ แถวสิบแนะนำอันแรก แถวสิบเอ็ดแนะนำอันที่สามนะครับ แถวที่สิบสอง แถวที่สิบสองเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาอันแรก หรือไม่ก็เอาอันที่สามนะครับอ๋อมีแถวสาม แถวสามจะเอาอันแรกก็ได้นะครับ หรือแถวแถวหก แถวหกจะเอาอันที่สองก็ได้ แถวสองจะเอาเอาอันที่สองก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ผิดนะ โอเค แต่แต่แต่อันที่เหลือที่ผมไม่ได้กล่าวถึงอะพยายามอัพให้ได้ตามนี้นะครับ โดยเฉพาะแถวสี่เนี่ย คนชอบอัพอันนี้กัน จริงๆแถวสี่ต้องอัพอันนี้นะครับ ตามนี้เลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะ อย่างที่ผมบอกไปว่าเสียงในเกมตอนตอนผมตอนผมพูดรีวิวตรงหน้าท่าเรืออาจจะไม่มีนะครับ ขออภัยตรงนี้ด้วย ส่วนเสียงในเกมตอนเล่นอ่ะจะมีนะครับ แต่ว่าเสียงไมค์ตอนพูดตอนขณะเล่น replay ผมจะไม่มีนะครับ เสียงเสียงผมตอนในเกมอ่ะไม่มีนะ ตอน replay เนาะไม่มีก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปไปรับชมกันนะครับ ว่าลำนี้เล่นยังไงเนาะ ก็อาจจะเล่น damage ไม่ได้วือหวามากเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วผมอะเท่าที่ผมจับลำนี้มาหลายตานะครับ คือลำเนี้ยมัน feeling มันไม่ค่อยสนุกเท่า Bismarck เท่าไหร่นะครับ คือ Bismarck ผมว่าผมว่ามันโอเคกว่าด้วยซ้ำนะ เออผมความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่า Bismarck ดีกว่า Tirpitz อีกนะครับ ดีกว่าเยอะเลย โอเค ไปไปรับชมกันครับว่า อ่า gameplay gameplay มันจะน่าเล่นประมาณไหนเนาะ โอเค ไปไปรับชมกันได้ครับ
Alle Mann auf Gefechtsstation!
Bereich C erobern!
Unser Team eroberte den Bereich. Gegnerisches Team eroberte den Bereich. Präzises Zielen aktiviert. Gute Arbeit. Die Situation ist unter Kontrolle. Wir haben den Gegner getroffen. Torpedos! Unser Team eroberte den Bereich. Wir sind getroffen. Gegner schwer beschädigt. Wir werden angegriffen. Ziel getroffen. Volltreffer. Gute Arbeit. Die Situation ist unter Kontrolle. Gegnerische Torpedos gesichtet.
Wir sind getroffen! Gegnerisches Schiff erfasst. Das Schiff brennt! Volltreffer! Wir haben ein gegnerisches Schiff zerstört. Unser Team eroberte den Bereich. Wir werden angegriffen! Gegnerisches Team eroberte den Bereich. Das Schiff brennt! Wir haben den Gegner getroffen! Unser Team gewinnt!
Unser Team gewinnt!